แล้วไปแล้วไปแล้ว
รับรับรับ
ไปรับ
ปุ๊บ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 
ไปรับ โอเค
ตึ๊ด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 
สี่
ตึ๊ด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 แรก
เชี่ยเชี่ยเชี่ยต้องรีบขาประตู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 อย่าเหมือน Free Fire อย่าเหมือน Free Fire อย่าเหมือน Free Fire อย่าเหมือน Free Fire
บายวันชีงู
อย่าเหมือน Free Fire อย่าเหมือน Free Fire โอ
ลังตามู
้
เรียกว่าวันชีงู
เกือบได้เหี้ย
บายวันชีงู
กูเกือบโดนสลามติดหย่อไอ้เหี้ยเกือบโดนสลามแล้ว
อันนี้กูจะแพ้สลามกันแล้ว
ไอ้เหี้ยสลามมึงมาอีกแล้วไอ้สัตว์ประตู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 เชี่ย เชี่ยเชี่ย หกหกไอ้หก หกสี่สี่ปิดโอ้ เหี้ย
ประจม
เฮ้ยแต่ชุดใหม่ ชุดใหม่เป็นสีดำนี่หว่าเป็นว่าอะไรเดี๋ยวกูไปแต่งแฟชั่นเลยละ นะฮะอ่ะ
สิบหก
อันนี้ อันนี้
อืม อ่าโอเค โอเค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  อายุ โอเค กูว่าบ้านกูแม่งสูงเกินไปไอ้เหี้ย
เราลองตรงแต่ง
ต้องปรับบ้าน กระโดดไม่ถึง
เออ
โอเคประมาณนี้
ไม่ไม่ไม่ประมาณนี้ทำไมวะมันต้องไปโน่นด้วยวะ นี่
อะไรวะไอ้เชี่ยสลามมึงโดดร่มขึ้นมาได้ไงเนี่ย สัตว์มันไม่ใช่ Free Fire นะเว้ยนี่มัน Terraria นะเว้ย เหี้ยมึงเล่นเป็น Free Fire หรือ Apex เลยสัตว์
ชุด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 
ไอ้เหี้ยแม่งกลางร่มมาไอ้สัตว์ ลูกโป่งดิ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บปุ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 ๊บกูไม่ให้เข้า กูไม่ให้เข้า
เนี่ยเกม แฟชั่นอย่างนี้ไม่มีชุดราตรีเหรอ
What you gonna do?
มาดิซ่ามาดิซ่ามาดิ
Why?
เนี่ยกูว่า Terraria มันก็เกมแฟชั่นระดับหนึ่งไม่มีชุดราตรีเหรอวะ
มาดิมาดิมามึงมาสลามมึงมากูสู้กับมึงได้ละ เชี่ยมึงโดนกูโดนกูตอกโดนกูตอกไอ้เหี้ยแตกซะไอ้สัตว์มึงแตกซะ
แบบนี้แล้วมั้ง
มาดิมาดิมึงมาดิมาให้กูตอกดิมึงมาดิมาดิมาดิ เอ้า ย่า โอเคโอเคโอเค อ่า เอาล่ะท่านผู้ชมเราได้เวลาการมีเพื่อนมาเล่นด้วยแล้ว
อันนี้คืออะไร
ทำอะไรต่อดีวะไอ้เหี้ยกูลืม
หมวก
ไอ้เชี่ยสลามมึงจะเป็น Free Fire ไม่ได้นะเว้ยอ๋อ อ๋ออ๋อโอเคตกตายแล้วไอ้เหี้ย มาเลยสลามไอ้เหี้ยกูจะตอบมึง แทงแทงแทงชิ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 งอู้อู้อู้เกือบตายอู้ อู้
โบสีดำ
กระโดดประมาณนี้โอเค ประมาณหนึ่งอันสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค ประมาณห้าอัน โอเค
นะ
สลามม่วงมาอีกแล้ว
แล้วก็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  ชึบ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  ชึบชึบ
ชึบชึบ
ชึบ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 
ชึบโอเค
โซนิโยคาเซโนโยนิซึกิมิคาราโอ พาโดรุพาโดรุ
พาโดลู เออแล้ววัน ยี่สิบเจ็ดนี่จะไปลอยกระทงปะ
ลอยลอยกระทง ลอยกูยังไม่รู้ลอยกระทงวันเลย
ยี่สิบเจ็ด
ไม่รู้อะ แล้วแต่ลม
อืมก็จริง
อาจจะไปแล้วหาของกินไม่ไปลอยกระทงเกลียด
It's what they talk about. Can come
อุ้ยสลามมึงจะต้อนรับอะไรกูขนาดนั้นกูไม่ต้อนรับมึงอ้าวเอือกูตาย เอา ยี่สิบอัน ชุบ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 โอเค จะมืดอีกแล้วเหรอ
ต้น เอ่อ
โอ้มีคนตายต่อหน้ากูแล้วหนึ่ง
มึงเห็นต้นไม้ข้างหน้าไหม
ทำไม
ระวัง
โอเคเราได้มีเพื่อนเข้าสมรภูมิ เดี๋ยวมึงเอาช็อตกันมาเลยเหรอ เดี๋ยวสิเพื่อนเราต้องเล่นกันแบบธรรมดาสิเพื่อน
เอาไม้มาดินะ
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
เอาไม้มาสิจะครับดาบไม้
แบ่งครึ่งไงวะ แบ่งครึ่งไงวะ
มันแบ่งไม่ได้มันกดหยิบออกมาค้างได้
อืม อุ้ยสลามมาอีกอะ อืม อืม อืมอืมอืม
อ่ะครับไป
อืม โอเค
ทิ้งเลยอันนี้
โอเค What the fuck bro โอ้ยสลามมาอีกอะ เราไปจัดการสลามไหมน้อง จิ้ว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  มาดิมาเด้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  เฮีย กูตายกูตาย โอเคเราก็แทงซอมบี้ไปนะฮะอือหือ
นี่คุณมีนี่อยู่ไหมวะอยู่ไหนวะ
แทงแทงแทงเฮ้ยดาวกระจาย
นี่ อ่ะไปลงเหมืองมาเขาเล่นมาเยอะวะ
เอาเอา
หมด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 
เชี่ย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  เอือ
แคมป์
เออ กูมีหอกกูมีหอกไม่ต้องกลัว อันดับแรก กูปิดบ้านก่อนนี่ กูมีหอกกูมีหอก กูมีหอก โอเคโอเคเอา
ขุดหลุมศพด้วย เดี๋ยวผีเกิด
อุ้ยเดี๋ยวกูวางบล็อกแล้วไม่ใช่เหรอ เอือตาย ใจแอนซอมบี้มาอีกแล้ว ภาพเดิม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสียมันเป็นงี้แหละ ตายสักทีดิ โอเค เออ
เป็นอะไรการกดโดนกระจกไปฮะ
โอเคได้ละ
เช้าแล้วนี่
มันจะช้าประมาณกี่นาทีนะ
เนี่ยเช้าแล้วตอนเนี้ย
อ๋อช้าแล้วนะ
มันจะมีดาวตามพื้นอยู่ถ้าดาวหายก็เช้าแล้ว
โอเค จุ๊บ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 
เนี่ยไม่ก็สลามเกิดอะถ้าสลามเกิดก็เช้าแล้ว
ปิดประตู โอเค เก็บเหรียญกันได้เหรียญเยอะเลยสลามเยอะมาก
ครับ
อืมทันตา
ครับตรงนี้ ปิดตรงนี้
จุ๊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  ว้าว อ๋อบวก เอช พี เหรอ
แคมป์ไฟไว้ทำให้เรารีเลือดเร็วขึ้น
อ๋อ จุ๊บ เปิด โอเคสอนทำประตูบ้านแบบใหม่ โอเค
มันต่ำไปอะ ลงวันนี้นะ ลองโหลดชั้นนี้ออก แป๊บนึง ไม่มัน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 ถูกปล่อยไว้งั้นนะแพลตฟอร์ม
โอเค
แล้วก็อันนี้แบบ มันเป็นห้องจริงเหรอวะเนี่ย
ใช่ห้อง เอาไว้อะห้องห้องห้องแบบนี้ไม่ดีเหรอะ
มันเล็กไป
ห้องใหญ่เหรอะ
มันเล็กไปมันไม่นับเป็นห้อง มันต้องใหญ่กว่านี้หน่อยต้องประมาณนี้ อืม ไปขายกระจกทิ้งดีไหมเนี่ยเฮีย
เอาไปเลย เฮ้ยอะไรวะ เสือฟ้า
ไกด์เกิด เกิดไหนอะเกิดนู่น
อ๋อ
เนี่ย ประมาณนั้นแหละ เนี่ยประมาณนี้มันจะเป็นห้องแล้วก็ ต้องไปรับไอ้ไกด์แล้วนะ มันจะตายก่อน นะไปช่วยหน่อยดิ
อ๋ออ๋อสวัสดี กำลังสร้างห้องอยู่ ปุ๊บตาย มาใกล้
เอามาเข้ามาข้างในแล้วจะ ไม่เข้ามามันก็อยู่ตรงนั้นไปนะ โอเค
มันจะเข้าบ้านไงอ่ะ
ลองเข้า นี่แล้วก็อันนี้
คืออะไรวะ
ใช่อันนี้ดิ อันไหนนะอันนี้ปะ